สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ แล้วก็สอนวิธีการตั้งค่านะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านนะครับ ของตัวเราเตอร์ใส่ซิม 4G นะครับ WAVETEL นะครับ W240 นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับท่านที่ตั้งค่าผ่านคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ให้ทำการตัดอินเทอร์เน็ต ออกไปก่อนนะครับ ให้เหลือเฉพาะตัวเราเตอร์นะครับ กับตัวคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่ทำการตั้งค่าเท่านั้นนะครับ ในส่วนของการตั้งค่านะครับ การเสียบสายแลนเข้าช่องแลนช่องใดช่องหนึ่งหลังตัวเราเตอร์แล้วก็ต่อเข้าคอมพิวเตอร์หรือต่อเข้าโน้ตบุ๊กจะดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ หลังจากนั้นให้เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ เบราว์เซอร์ที่ผมใช้ตัวนี้จะเป็น Google Chrome นะครับ IP ตั้งต้นของตัวเราเตอร์ ตัว WAVETEL นะครับ W240 นะครับ ตัวนี้ก็คือ 192.168.100.1 นะครับ กด Enter นะครับ จะขึ้นหน้าล็อกอินแบบนี้นะครับ Username จะเป็น Super นะครับ รหัสผ่านก็จะเป็น Super เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นกดล็อกอินนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาหน้าล็อกอินนะครับ หน้าแรกก็จะเป็นหน้า Home นะครับ เป็นหน้า Status บอกทั้งหมดนะครับ ในส่วนของตัว ตรงนี้นะครับอยากให้สังเกตก่อนนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนของ 3G 4G Modem Status ตัวนี้ก็จะเป็น Ready นะครับ ในกรณีที่อ่านซิมตามปกตินะครับ แล้วก็ US SIM Status ตัวนี้ก็เป็น Ready นะครับ หมายความว่าอ่านซิมเชื่อมต่อได้ตามปกตินะครับ ก็ข้างล่างก็จะเป็น IP ที่ได้จากผู้ให้บริการนะครับ ตัวนี้ที่ใส่เข้าไปผมจะเป็นซิม NT นะครับ ก็อันนี้เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวการเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านกันนะครับ ไปที่โหมด Network นะครับ แล้วไปที่ WLAN นะครับ ในหน้า WLAN นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมี SSID อยู่ทั้งหมด 4 ชื่อนะครับ แต่ที่เปิดใช้งานอยู่ก็จะเป็นชื่อเดียวนะครับ ก็คือ BG0D5 064 ตัวนี้นะครับ จะเป็นค่าตั้งต้นนะครับ ถ้าเป็นเครื่องอื่นก็อาจจะเป็นรหัสตัวอื่นนะครับ แต่ก็อยู่ใน บล็อกเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับผม หลังจากนั้นที่เราเจอแล้วก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ผมจะทำการเปลี่ยนเป็น แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นกด save ครับ หลังจากที่เรากด save แล้วนะครับ ข้างบนก็จะมีคำเตือนว่า ถ้าต้องการ แปลความหมายว่าถ้าต้องการเปลี่ยนจริงๆ ให้กด apply ซ้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมยังไม่กด apply นะครับ เพราะว่าผมมีตัวรหัสผ่านที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ไปที่โหมด security นะครับ เราก็จะเจอในส่วนของ ตัว key ตัวนี้นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ผมจะตั้งง่ายๆนะครับ หลังจากตั้งเสร็จแล้วก็กด save นะครับ หลังจากกด save เสร็จแล้วให้กด apply นะครับ ด้านบนนี้นะครับ แล้วกดตกลงครับ ก็รอสักครู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ตัว เราเตอร์ประมวลผลเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนในส่วนของชื่อ Wi-Fi แล้วก็ password ให้นะครับ ก็จะขึ้น ข้อความบอกประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็เช็คนะครับในส่วนของตัวชื่อ Wi-Fi นะครับว่าขึ้นหรือยังนะครับ ถ้ากรณี ขึ้นแล้วก็แสดงว่าเปลี่ยนเสร็จสมบูรณ์นะครับ ในส่วนตรงนี้แนะนำเพิ่มเติมนะครับ รุ่นนี้ก็จะมี ในส่วนของตัวนี้ครับ LTE นะครับ เห็นไหมครับ ค่า default เดิมนะครับ ตัว dial number ตัวนี้ก็จะเป็นดอกจัน 99 sharp นะครับ APN ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ประมาณนี้นะครับ ค่าที่สำคัญก็จะมีอยู่ 2 ค่าตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัว NT ส่วนใหญ่ก็จะ มีบอกในหน้าเว็บของ NT นะว่าให้ตั้งเป็น Pocket นะครับ แต่จากประสบการณ์นะครับตั้งอินเทอร์เน็ตตัวนี้นะครับ จะใช้ได้หลายค่ายด้วยนะครับ แล้วก็ NT ถึงเราไม่ตั้ง Pocket ก็ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ตั้งนะครับ ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องตั้งนะครับ โอเคครับ รุ่นนี้ก็มีอะไรให้เล่นเยอะนะครับ แต่ว่า ตัวแอดมินเองก็ไม่ได้ชำนาญนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะถูกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นชื่อนี้นะครับ on ออกมาตามปกตินะ นี่ครับ ส่วนตัวจุดเด่นของตัวนี้ก็คือทำ Multi SSID ได้ 4 ชื่อนะครับ ก็คือสามารถเพิ่มชื่อได้นะครับ เราติ๊กก็สามารถเพิ่มขึ้นมานะครับ สำหรับ เวลามีแขกมาบ้านแล้วเราไม่อยากให้เขาทราบรหัสผ่าน ในส่วนของตัวหลักนะครับ เพราะว่าถ้าเขาทราบปุ๊บเนี่ยเขาต้องมาเปลี่ยน เราต้องมาเปลี่ยนตลอดอย่างเงี้ยครับ ก็อันนี้ก็สามารถมาทำตัว Multi SSID ขึ้นมาได้นะครับ โอเคครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านสำหรับรุ่น WAVETEL นะครับ W240 นะครับ ใช้งานง่ายครับรุ่นนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ